เบิ่งเบิ่งไข่นะบ่เจ้าไข่อยู่
อลิส
สิได้พากันไปหาหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย จ่อยเท่าได้แห้งอุ้ยลูกเอ้ย นี่ก็จ่อยก็หยอดเท่าได้แห้ง เมื่อวานนี้ สิเข้าช่วงยามแลงช่วงเจ็ดโมงพี่น้อง ให้กินนมแล้ว หากออกอดิตนะ
อาเจียนออกหากออกนะพี่น้องไหลพุ่ง
เออ กินนมบ่ได้
หากแบบพุ่งอะนะ
จวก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 ออก
หากออกเบิดเลย
แล้วก็ สิกินหลังจากกินข้าวแล้วเนาะห่างออกเนาะเวลาสิกินนมอีกก็ห่างออกอีกกินนมบ่ได้อีกเนาะเมื่อคืนนี่ก็กิน แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ส่งอะไรได้ ส่งเทื่อละหน่อย ก็ห่างออกอีกแสดงว่ากินนมบ่ได้แล้วถ่ายอีก มื้อเช้า เมื่อวานนี่ก็ถ่ายเทื่อละ แต่ว่าบ่มีไข้พี่น้อง นั่นเด้นั่นเด้
อยากลงหยาง
มันสิพากันไปหาหมอนั่นนี่นะ
ไปไป
ท้อง ปั่นป่วน จักสิเป็นญ้อนอิหยังพี่น้อง
เมื่อวานนี้บ่อยู่พี่น้อง
เมื่อวานเราบ่อยู่ บ่ฮู้ว่ากินนมหลายเกินบ่อาการแบบนี้
บ่ติ
หรือว่ากรดไหลย้อนบ่
คันหลายสิไปหากสองเทื่อเนาะ
หรือว่ามันเป็นพิษบ่
บ่แม่นบ่แม่น
อาหารเป็นพิษ
เบิ่งแน่น่ะก็บ่มีดอกกรดไหลย้อนบ่ได้มีอาการนี้ กรดไหลย้อนมันก็เกี่ยวกับกระเพาะพวกอันนั้น
ก็คือความหมายน่ะกระเพาะมันยังย่อยบ่ดี ที่อ้วกออกนั่น มันเป็นหลายสาเหตุบางทีก็แพ้อาหารแต่ว่าบ่ได้มีไข้แบบนี้นะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องอื้อ ฮู้ที่แน่ๆคือกินนมบ่ได้
โอ้แต่ว่ากินนมแล้วพุ่งออกพี่น้องอ้วกออก
อืม
เมื่อคืนนี้สองเทื่อ
ถ่ายมื้อเช้านี่นะ เป็นเม็ดเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นเม็ดขาวๆ เมื่อวานนี่แบบถ่ายคือเคยถ่ายปกติต่างจากมื้อนี้นะเพิ่นสิถ่ายเป็นเม็ด
คนน่ะก็ปกติอยู่บ่ได้ไข้ บ่ได้อันนั้น
บ่มีไผเบิ่งออกหรอกส่ำหนึ่งคนดื้อ เดี๋ยวค่อยถอดออก
ปะปะ พาไปหาหมอผมสิช่วย
มันก็สิซึม
ไปลูก
ก็ซึมอยู่เล็กน้อยเพราะว่า
ให้หมอกวดอาการพู้นจั่งสิรู้
เราเมื่อย ไปลูกไปหาหมอไป ไปหาแต่หมอโอ้ย
ให้หมอกวดให้ไป มันเลยบ่รู้ได้
ไปลูกไป
มันเป็นน้ำเขา
จะเป็นน้ำหยัง
ใส่ให้มากเนี่ยมันเขาโหด อืม มันคือมุก
มันสิเป็นหวัดกับปะนี่ หนักหนักมันสิช็อตหัว
อันนี้
ไป
มันคือมุกแล้วไปห้องแบบมันก็บอก
ผักหอมป้อมเอาไปว่านนี่ ขี้หมูจะจะใส่จะเทงสะดอแดงมาลงมาไว้ให้ข้าวโพด
ถูดหมวกเพิ่น
คนมาปลาไว้
แย่ คน
เอาพุยเคี้ยวไปหวดได้แม่
บ่ได้หัวจ้าเถื่อ
แย่
มันงาม
ผักตัวเจ้าบุกนั้นมี
ขึ้นขึ้นขึ้นลิด
เมื่อยอยู่ลูก ลูกเมื่อยอยู่ โอ้ยแต่เก่ายังว่ากินนมได้ เป็นหยัง
เนี่ย
กระโจย
บ่เมื่อยเท่าขี้เหี้ยดอก รอบนั้นติขี้ฉุขี้
ขี้เหี้ยยังว่ากินนมได้
กินนมก็ได้ขี้เชีย
อันนี้ หากเพิ่นกินนมบ่ได้แฮงเมื่อยเลยอันนี้ ถ้ายังว่ากินนมได้กินข้าวได้ได้น่ะให้กินยังบ่ได้นี่ จ่อยสิเลยเห็นไป หาหมอ
ลงมาลงมา อืม
คลินิกแล้ว กดคลินิกแถวบ้านนี่แหละพี่น้อง
ใครแต่บ่ไกล
ไปอยู่ข้างใน หาหมอ บ่เพิ่น กินนมแล้วก็หา กินนมบ่ได้
กินนมเมื่อคืนนี้กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวแล้วแล้วกินนมบัดนี้ หาว
ฮะ สองเทื่อ สามเทื่อ
สองเทื่อเมื่อคืนนี้หากพุง
เพิ่นเลย ว่าซั่นถ่ายเทื่อหนึ่งครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดจ้ะ
อืม อ้อ
อะไรลูกย้านบ่บ่ย้านเนาะ เห็นหมอก็สิหายแล้วว่าบ่ย้าน อายบ่
ไง
ท้องผูกคือเป็นหยังลูก เบิ่งท้อง ท้องก็บ่ได้เยอะเนาะปาดลงไป
บ่ได้ยิง
อืม เด็กเป็นกินเอาปัญหา ปุ่นปุ่นท้องบ่ลูก
เอ๊ะ
เอาเจ้เอาเจ้
ใส่แขวนะมึงดู
เอาเจ้
ใส่แขว
เจ้เจ้เบอร์แขวแขวแขวยิ้มยิ้ม
ใส่แขวแขวยิงแขว
ลิ้นกับพ่อลิ้นนะเนี่ย
อีแขวเอ้ยเล่นเยอะ
ถือ
ใส่หู
หูเด้
หูอยู่ในใจ หึ
ปากเด้ จะฮะ ป้อนข้าวแม่ก็เป็นเลย ป้อนข้าวแม่ก็เป็นได้เลยเดี๋ยวนี้ ตึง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  เชื่อมชุ่มให้มันหายเพื่อว่าเห็นไป ตื่นมาเป็นคองใช่ไหม เจ็บออกดัง ออกปาก เห็นขาวหากันอีก ยังใส่หากออกผู้เดียว ปอดนมกลางดึกบ่เห็น แม่ก็รับ อม ได้ยังไง แนวแนว น่ะ
เอายังไง
ลูกก็อย่าอมติเลย
รู้จักหื้อรู้จักบ่อีกตัวนี้
อย่าอม
อย่าอมได้
โดย เล็บก็ยาวเลยเบิ่ง ไอ้ยิงแขวดู
ยิงแขว
เม็ดคือดอกผักกาด
อืม
อืมบ่เป็นหยัง
มันถ่ายอันนั้น
อืม
เด็กน้อยมันต้องถ่ายนี่มันสัตว์อ่า
มันเป็นธรรมชาติของมัน
จักสิเป็นย้อนหยัง สิเป็นย้อนข้าวหรือย้อนนม
มันเป็น
จับอันนี้
มันถ่ายขี้เศร้า
เอาแต่เก่าคือหายลูก
ไงล่ะ
ลูกหูความบ่ ลูกบ่สบายต้องมาหาท่านหมอเนาะ
ไงเลย <laughs> มาให้
หมอตรวจหมอตรวจกันเช้าหมอตรวจเอามาตรวจใช้ใช้เจ็บใช้บอกแม่ ไอ้ เออเก่งอะลี เก่งอะลี
เช้า
น้ำตีบแท้
ท้องมันคือคือบ่ได้อยู่บ่
มันถ่ายขี้เศร้า เด็กน้อยซ้ำนี่
เป็นยังเนาะ โดยโดยโดย
อย่าติง
อันกินนมน่ะก็กินบ่ได้หลาย แต่ละเทื่อ
อืม อ้าวเตรดลงเลย
ช่วย
เตรดเตรดเตรด
เท่าไหร่ อันกินนมน่ะก็ช่วงหาออกแล้วก็เพิ่นสิเบิด
อืม
เขียวโป่งช่วงยังเต้กินสามออกสี่ออก เงียงลูก
แขวก็แขวก็โป่งเล่มเดียว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคอมัน
เบิ่งคอแล้วลูกแต่ว่าลิ้นน่ะยังบ่เซาแต่เฮามาเอาแต่ก่อน
จะมันเจ็บปากแล้ว
ลิ้นเป็นเวิง
เจ็บปากมันมันก็ คือกัน ต้องอุ้มง่าย
อ่าลูกอ่ะปากอ่ะลิ้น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 อะไรเด้เด้เด้
กินได้ อุ้มง่ายอุ้มง่าย
เออ บ่ได้กินยาดอก
เอาลองย่างดู ยืน
ย่างอะไร
ย่างเลย
อืม
ย่าง แต่สิบเอ็ดเดือน
งง เอ้า บ่กล้าไปแล้ว
นะต้องมันก็คือบริเบ่งนี่นะให้กินไปในเบิ่งพยายามเบิ่งช่วงนมมึงเด้อเบิ่งนมนะ
ดู
อืม กินแต่ละเครื่องบวงเลย เจ้าเที่ยงแรง นมนมยังให้กินนะ
เอ็นฟแลก
ต้องกินเอ็มพาเด็ก เอาเจ้า
ส่งนมให้มันจางๆขึ้นดู จากที่เคยสองแบบสิเอาเป็นหนึ่งครึ่งแบบสิเด้
ถ้าทรงเข็มเพิ่มไปจังเนาะ
อืม
กับบวกส่วนยังบ่ค่อยกินน้ำปานใด
อืม
ต้องใส่ย้อนนม
เข็มไรมันก็อันนั้นเด้
ท้องผูกบ่จังเนาะ
แต่ท้องมันอันนั้นอยู่เอาเบิ่งล่ะมันก็บ่ได้อืดได้หยังดอก
อืม ดู
พยายามให้กินยานี่มันก่อน
อืม
เบิ่งลูกลูกได้ยามนะ
อืม
ใช้เงิน
เย้
ใช้เงินเจ้านะ
ตรวจแล้วบ่ได้เป็นหยังแล้ว
อืม
เซาบัดนี้ถิ่มฮอดแจรถ ตอนนี้คนไข้สิกินยาเองแล้วบัดนี้
มันก็บ่แซ่บบ่หยาน
เล็กน้อยซ้ำเฮายังกินวิตามินอยู่บ่
ใช่
ซ้ำ
เพราะว่าท่านแห่นั่นเด้อวิตามิน
บ่ได้กินบ่
เฮ้ย
บ่มักกินนมนมน้อย
มันใหญ่เลยนะมันก็เนาะลดลงมันใหญ่นะ
เอาเอา เริ่มดื้อแล้วบัดนี้พี่น้อง
ฮะ ไปด้วยมือเด้
เหนื่อย ไข่ก็บ่ได้เป็นท้องก็ปกติอยู่
แบบส่งแล้วก็ไปลอยในห้างกันเนาะ ใส่ซองนมเข็มอะ เพื่อเป็นย้อนกินเขาบ่
เนาะเอา
ไปเมื่อปะ
ไปไปเมื่อไปลุกลุกลุก
เมื่อปลาก็เด้อลูก
เมื่อเมื่อไป ไป
เมื่อก็เด้อสรุป
ไปเด้อเด้อลุกลุกไป
มาไหม
ลุกมาลุกมา ไปเมื่อไปลุกลุกมาเร็วมาเร็ว มาเร็วลุกมาอลิส ไปไป เมื่อเมื่อเมื่อลุกมาเลยแม่ ไปลุกเมื่อเมื่อไปเด้อ เอามันบ่เมื่อบาน ไปลุกโอ้ยอ่ะลุก สรุปหมอกวดให้แล้วพี่น้องว่าได้เป็นหยังเนาะท้องก็ปกติ ไข้ก็บ่มี แล้วก็เพิ่นก็เบิ่งปอดเบิ่งอันท้องให้นั่นล่ะ
เพิ่นเอายาอันแทงอดท้องเฟ้อแบบท้องบ่ดีให้
อืม
แบบว่าเกี่ยวกับท้องแบบ อาเจียนอะไร
บ่ได้บ่ได้เป็นหยังเนาะอลิสบ่ได้เป็นหยังเมื่อกินยานอนเบิ่งอาการอีกที
เพราะว่าย้านเป็นญ้อนชงนมให้ลดการชงนมขึ้นลงให้มันจางหน่อยหนึ่ง ให้กินแบบบ่หลาย
ท้องตอนนี้ท้องท้องบ่ดีเออบ่แม่นท้องบ่ดี เมื่อนอนเบิ่งเนาะว่า สิเป็นจั่งใดคันบ่นั่นก็เซาเลย มากินยาเบิ่งเพิ่นว่า
แต่ดีแต่บ่มีไข้
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะอลิสไปก่อนเด้อ
แม่บ่ได้อยู่ซ่าวานนี่
เป็นกำลังใจให้อลิสเด้อพี่น้องนะ
เขาเจ้าเขาเจ้าอ่านผู้มาหาหมอนี่เขาเจ้าบอกว่าอลิสสิเว้า คันถ่ายเป็นเม็ดว่าซั่น เป็นเม็ดเป็นจวกๆแล้วเป็นเม็ดนะนะเป็นประกาศเอออลิสสิเว้าอลิสสิเว้าอลิบ่ลูก
เป็นผักกาด
สิเว้าก่อนปีบ่นี่วันเกิดลูกมื้อใดนี่ฮะ
เว้าดูลูก
ปั๊บปั๊บ ป๊าป๊า
<laughs> นี่เว้าอยู่นี่เด้ พ่อ
ป๊า ป๊าป๊า
เมื่อคืนนี่คอยบอกเอิ้นหอมดู หอมหอมหมอ
มันเว้า
แจ้งนะ
คันยามมื้อเช้าสอนว่าโอ้ยอย่าอม
วังคำว่านนี่
อลิอลิดูอลินี่ก็บ่เช้าจักเทื่ออลิอลิแล้ว
เพิ่น เพิ่นเอียออกนะพี่น้อง เพิ่นห้างออกพุ่งนั่นน่ะเอียพุ่งอาเจียนจนพุ่ง
อีดอกเขาเจ้ามันดอกสิเว้าแล้วเขา ไอ้น้อยก็
เว้าชื่ออันนางข้าวหอมน่ะแจ้งพี่น้องบ่บอกเอิ้นหอมดูอ้อนหอมดู
เอ้ยหอมเอิ้นดูหอม
หอม เอิ้นหอมดู หอม อ๋อดูลูก
หอม
หอม หอม
หอม
หอม หอม
หอม หึม หอม
ทำเมื่อคืนนี่แจ้งอันนี้เว้าสามสี่เถื่อหอมหอมหอม
ใช้หูลูกเด้ ปากเด้หูเด้
หูอยู่ใช้หูเออรู้จักเด้อใช้ปาก
หู
ใช้แขวดิ ใช้แขว
อะแขวเด้ยิ้มยิ้มยิ้มอะยิงแขวยิงแขว
อะแขวแขว แขวอยู่ใช้
ยิงแขวยิงแขว
ไปพี่น้องเมื่อเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเมื่อเนาะอันกินยาเบิ่งอาการอยู่บ้านเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องไปแล้วสบายดี
สบายดี